พดคืออะไรใครอยากประหยัดต้นทุนฟังไว้ค่ะ ใครยังไม่รู้เรื่องนี้ถือว่าพลาดมากเลยนะคะ เพราะถ้าเอาไปใช้หรือว่าใช้ไม่ได้ผลแล้วเนี่ย นอกจากจะเสียอารมณ์แล้ว ยังจะเสียโอกาสอีกหลาย ๆ อย่างพดเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ของกรมพัฒนาที่ดิน ที่เป็นซองๆแบบนี้ละค่ะ มีตั้งแต่ 1 ถึง 12 แต่ที่เป็นพด4 5 8 และพด10 จะไม่มีแล้วนะคะ เพราะเลิกผลิตพด1ใช้ทำปุ๋ยหมัก ซึ่งซองเนี่ยจะเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่เหมาะสำหรับวัสดุที่ย่อยยากอยู่ในสภาพที่แห้ง เช่นซากพืชหญ้าแห้งและซากสัตว์ ไม่ใช่เอาไปทำน้ำหมักลดโคลนนะคะ เพราะเชื้อกลุ่มนี้อยู่ในอากาศชอบที่จะอยู่ในอากาศค่ะ ส่วนพด2เนี่ยใช้ทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักจากพืชสด ปุ๋ยหมักจากพืชอวบน้ำนะคะ เป็นจุลินทรีย์แบบน้ำและกลุ่มจุลินทรีย์ที่ไม่ชอบอากาศ และพด3นะคะ เป็นพดหรือว่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ไว้สำหรับการยับยั้งเชื้อโรคทางดิน และสามารถย่อยสลายสารอาหาร หรือว่าธาตุอาหารในดินเนี่ยให้พืชดูดซึมได้ดีค่ะ เชื้อกลุ่มนี้ก็จะเป็นพวกบาซิลลัสแล้วก็ไตรโคเดอร์มาออกฤทธิ์โดยการสร้างสปอร์ครอบคลุม แล้วก็สร้างกรดอ่อนๆมาทำลายเชื้อตัวที่ไม่ดีค่ะพด6กลุ่มจุลินทรีย์ชนิดนี้เหมาะสำหรับนำไปบำบัดของเสียเน่าเหม็น ที่เป็นน้ำบ่อบำบัดบ่อเกลิบท่อระบายน้ำบางคนนำไปล้างห้องน้ำเทลงชักโครกก็มี และเหมาะที่จะนำไปทำปุ๋ยที่ได้มาจากเศษอาหารค่ะพด7เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่เอาไว้หมักทำสารไล่แมลง พอไปย่อยสมุนไพรกลิ่นฉุนๆเนี่ยกลิ่นเขาก็จะแรงมาก เช่นสะเดานี่แหละค่ะกลิ่นแรงมากเลยขนาดคนยังทนไม่ได้เลยค่ะ อย่าใช้สลับกับพด6นะคะ เพราะว่าจะไม่ได้ผลพด6สำหรับดับกลิ่นพด7สำหรับทำให้เกิดกลิ่นค่ะพด9ใช้สำหรับปรับสภาพดินเหมาะสำหรับดินที่เป็นกรด ใช้กลุ่มนี้จะดีมาก เพราะถ้าเกิดดินเป็นกรดเนี่ยฟอสฟอรัสเขาก็จะไม่ทำงาน และเชื้อตัวนี้ก็จะไปย่อยสลายทำให้แร่ธาตุเนี่ยอยู่ในรูปของคีเลตพืชสามารถที่จะดูดซึมเข้าไปได้ ดูดซึมเข้าไปได้ยังไง คือแร่ธาตุเนี่ยเขาจะดูดซึมหรือว่าไม่ตกตะกอนก่อน เขาต้องอยู่ในรูปของคีเลตหรือว่าสารประกอบนั่นเองค่ะพด11ใครอยากจะลดใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยไนโตรเจนฟังไว้ค่ะ กลุ่มนี้จะสามารถจับไนโตรเจนในอากาศมาไว้กับตัวเองได้ พอไปอยู่ในรากพืชเนี่ยไนโตรเจนที่อยู่ในเชื้อก็จะเข้าไปอยู่ในพืชได้ เชื้อตัวนี้ก็จะเป็นพวกไรโซเบียมที่อยู่ตามรากถั่วนั่นแหละค่ะ และพด12จุลินทรีย์กลุ่มนี้เนี่ยสามารถที่จะสร้างอาหารให้กับพืชได้ ใครคิดว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักแล้วสารอาหารเนี่ยสู้ปุ๋ยเคมีไม่ได้ ลองใช้กลุ่มนี้ค่ะ แต่เขาผลิตได้ไงงงไหมคะ เขาก็จับเอาธาตุที่อยู่ในอากาศอยู่ในดินเนี่ยย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ในดินหินแร่แล้วก็ปล่อยออกมาในรูปของกรดฮอร์โมน ซึ่งสารกลุ่มนี้มีคุณสมบัติเป็นสารอาหารตามธรรมชาติและฮอร์โมนตามธรรมชาติของพืชค่ะ สามารถติดต่อขอรับพดที่กรมพัฒนาที่ดินใกล้บ้านนะคะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุกๆด้านค่ะ